น้ำลด มนพร สั่งเจ้าท่าลุย Big Cleaning Day นางมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวว่า นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีความห่วงใยประชาชนผู้ประสบอุทกภัย สั่งลุยช่วยเหลือประชาชน Big Cleaning Day นายกิตเพชรชัยช่วย อธิบดีกรมเจ้าท่า ได้สั่งการให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 นำกำลังพลชุดปฏิบัติงาน เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่ารวม 8 คน เรือเจ็ตสกี 3 ลำ รถกระบะขับเคลื่อน 4 ล้อ 3 คัน ในด้านของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงราย นำเจ้าหน้าที่ 13 คน รถ 2 คัน เข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ฟื้นฟูและช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากเหตุการณ์อุทกภัยในการทำความสะอาดบ้านเรือนและพื้นที่ประสบภัย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย สายด่วนกรมเจ้าท่า 1199 ตลอด 24 ชั่วโมง